ตอนที่สี่วันธรรมดากับวาเลนไทน์ของนัท ผู้ชายสมัยเนี้ยไว้ใจไม่ได้จริงๆ เห็นเป็นคนดี เอาใจใส่ หน้าตาก็ดีอะกลับเป็นเกย์ซะได้
โถน้องจ๊ะจ๋าชายเหนือชายอ่ะมีทั่วเมืองแต่สำหรับพี่เหอแล้วแล้วก็ความรักพี่อ่ะมีแต่หญิงทั้งโลกเลยนะจ๊ะ
แหวะพี่เหินเนี่ยนะฉันยอมตายดีกว่า คบวันนี้อีกสองวันก็ทิ้งแล้ว <sighs> ทำไม ไม่มีผู้ชายดีๆอย่างพี่วุฒิอ่ะหลงมาทางจ๋าบ้างนะ
แล้วจ๊ะจ๋าแน่ใจเหรอว่าพี่วุฒิเขาไม่ได้เป็นเกย์อ่ะ ดีขนาดเนี้ย น่าสงสัยนะเนี่ย
วันนี้ไม่เห็นปู่เลยนะครับย่า
อ๋อ ปู่พาเจ้านัดไปหาหมอนะจ้า ปู่เห็นหน้าซีดๆดูซูบไป เลยอาสาพาไปเอง ขืนรอแม่เขาคงไม่ทันการ พูดแล้วก็สงสารเด็ก
นั่นสิครับ แม่เขาต้องทำงานหนักทุกวัน จนไม่มีเวลาดูแลนัทเลย
ขอบคุณนะฮะ เอ้ย นะครับ ที่เป็นห่วงนัท พี่วุฒิก็ช่างเป็นคนดีจริงๆ
อ้าว กลับมากันแล้วเหรอ ตกลงไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมปู่
เออ ก็ตรวจเลือดแล้วไม่เป็นอะไรนะย่า แค่ติดเชื้อทางทวารหนักรักษาได้
ติดเชื้อทางทวารหนัก
ติดเชื้อทางทวารหนัก คือเมื่อวาเลนไทน์ที่ผ่านมา รุ่นพี่ที่โรงเรียนนัด เขามาสารภาพว่าชอบนัดอะฮะ ทั้งหล่อ ทั้งเรียนเก่ง เป็นที่หมายปองของผู้หญิงในโรงเรียน ทีนี้นัดก็ปฏิเสธไม่ได้ อะไรอะไรมันก็เลยไปตามเลยจน แต่ สองสามวันมานี้ มันมีอาการแปลกๆ นัดเลยกลัวว่าจะเป็นโรคอะไรหรือเปล่า เพราะตอนนั้นมันชุลมุนมาก ไม่ทันได้ใส่ถุงยางเลย
คราวหน้าคราวหลัง นัดควรจะพกถุงยางเอาไว้ด้วยนะลูกเอ้ย จะได้ไม่ต้องเสี่ยงเพราะเชื้อโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคเอดส์
แต่นัดอายนี่ฮะ เวลาจะซื้อถุงยางอ่ะนัดยังเด็กอยู่เลย แล้วถ้าเกิดแม่มาเห็นนัดพกถุงยางอนามัยแล้วก็ เรื่องใหญ่แน่ๆเลยฮะปู
ถ้าคิดว่าตัวเองยังเด็กอยู่
่
ก็ไม่ควรคิดเรื่องแฟนหรือเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ ควรมุ่งเรื่องเรียนอย่างเดียวก่อน แต่พี่ก็จะบอกนัดว่า ถุงยางอนามัยเป็นเรื่องของทุกคน ไม่เกี่ยวว่าจะเด็กหรือจะผู้ใหญ่ พี่ว่าการที่เรารักตัวเองอย่างถูกต้องอ่ะมันเป็นสิ่งดีมากกว่านะ แล้วเรื่องที่นัดเป็นแบบนี้ค่อยๆอธิบาย แม่เขาก็คงเข้าใจแน่ๆ แม่เขารักนัดมากนะ พี่ว่าเรื่องความหลากหลายทางเพศอ่ะเป็นเรื่องรสนิยมของแต่ละคน ไม่มีถูกหรือผิด ขอเพียงรู้จักป้องกันตนเองและคู่ให้ปลอดภัยจากโรคก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะ
พี่วุฒิใจดีจังเลยอะฮะ จุ๊บจุ๊บ
<laughs>